สวัสดีครับทุกคน จากเอ่อคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้โพสต์ว่าทางพี่พนักงานแบรนด์หอแว่นครับ ให้ชวนผมไปถ่ายโปรโมทคลิปลงเพจ Official ของทางหอแว่นในทาง TikTok อะครับ ไม่รู้ว่าตอนแรกเขาแกล้งหรือเขาจะอำเขาจะอะไรหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ผมก็เลยเข้าไปดูในเพจของทางหอแว่น เขามีการโพสต์ลงจริงๆด้วยครับ เดี๋ยวไปดูฮะ นี่ครับเป็นเพจ TikTok หอแว่นสาขา The Walk ราชพฤกษ์ครับ
날 사랑하지 않아. 너가 사랑하는 남자는 누구야? 자기 전 문자 하는 남자 누구야? 모닝커피 다 주는 그 남자 누굴까? 날 사랑하지 않
แล้วทุกคนดู brand ambassador อย่างเป็นทางการของทางหอแว่นณเดชน์ณเดชน์คุกิมิยะ ผมได้ร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ เป็น ambas เอ้ย <laughs> ambassador ของทางหอแว่นนะ ล้อเล่นนะ ล้อเล่นนะ มันก็คือเป็นแค่เขาโพสต์คลิปคลิปหนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่ เออให้ผมไปลองแว่นเป็นแบบให้เขาแค่นั้นเองครับ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่อย่างใดครับ <laughs> แต่แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ ก็เอออยากจะบอกว่าก็ดีใจมากๆครับ ดีใจ มันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของผมครับ ที่ผมเริ่มมาสร้างตัวตนเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจครับ เพราะว่าผมก็มีผู้ติดตามไม่เยอะ เริ่มทำจริงๆจังๆได้ สามสี่ เดือนเองครับ ก็เลย ต้องสู้ต้องพยายามต่อไปครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน ก็จะพยายามต่อไปครับ ยังไงก็ช่วยไปกดไลค์กดแชร์ เผื่อว่ามีลูกค้ามาซื้อแว่นจากทางโพสต์ของผมอะครับ เผื่อทางหอแว่นเขาจะให้ค่าคอมมิชชั่นผมบ้าง <laughs> ขอบคุณครับ อย่างที่หลายๆคนพูดกันครับ แล้วก็รวมถึงผมเองก็พูดกับตัวเองเสมอว่า ถ้าไม่ลงมือทำ โอกาสก็จะมีค่าเป็นศูนย์ครับ แต่ถ้า ลงมือทำอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ได้มามันก็ยังเป็นความภาคภูมิใจของตัวเอง ยุคสมัยนี้คือถ้ารอโอกาสเข้ามามันยากครับ เราต้องวิ่งเข้าหาโอกาส เราต้องสร้างโอกาสด้วยตัวเอง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในการที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น สู้ๆไปด้วยกันครับ สู้ๆนะ บ๊ายบาย